จ้องกันเยอะกูอายเป็น
เอามาเร็วเอามาแบบเอาให้เห็นเอาให้เห็นไอ้นี่ด้วย
ความรู้สึกที่มาครั้งนี้
เออเอาดิเอาดิค่ะทีละคนเลย
กี่คนวะนี่
คนนก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เอาให้หมด
เกี่ยวกัน
กันเองเล่นกันเอง
ก็ได้ก็ได้อย่าไปเอาให้ใครดูนะ
เอาเลยเหรอ
เอารู้สึกว่าอะไรดีอ่ะ
เฮ้ยทีละคน
เอาเอารู้สึกสนุกมากเลยฝรั่งหล่อมากอ่ะ
แรงอ่ะเนี่ย
รู้สึกน่ารักรู้สึกชอบมากเลยค่ะวันนี้เจอคนเกาหลีน่ารักมากเลยคำว่าอี
แบบว่าเรามีซิงเกิลแรก
ยังไม่จบยังไม่จบ
ก็เข้าที่เรียนบ้างอะไรบ้างเฮ้ยผมทรงนั้นอะ
ร้อน
ก็มีความรู้มากอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็แบบว่า มันเล็กน้อย กินข้าวแม่ง
ฟันฟัน
ฟันเก็บไว้ด้วย
ก็อยากบอกว่าอย่าไปใช้คนอินเดีย
ก็ดีบ้าง
ฟันฟันฟัน
รู้กรรมกรมันดีอย่างนี้นี่เอง
แต่เรารักชาร์ปอะ
เฮ้ยเออนายแล้วแล้วฉันอ่ะเออเราจะบอกคำเดียวว่า
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
แอนวัน
เกียงครับเกียงครับเกียงครับอย่าไปยุ่ง
เสร็จแล้วบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยพอ
อย่าลืมนะครับกลุ่มลูกชิ้นโปรดติดตามตอนต่อไปโซเยสึ
นี่คือประกาศนียบัตรแก่พวกคุณนะครับ